Hi คุณกรกฎแม่มดซาร่ามาแล้วจ้า อี พี ยี่สิบหก ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ขอโทษที่คลิปออกช้า เพราะว่าติดปรึกษาส่วนตัว ช้ามากเลยนะจ๊ะในลูปนี้นะ เอาล่ะคุณกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎที่มี relationship มีคนคุยดูดูอยู่ มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วว่าในช่วงลูป อี พี ยี่สิบหก ต้น มิถุนาหกสามเนี่ย พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใกล้วันเกิดแล้วนะ ชาวกรกฎนะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎนะคะ ในช่วงลูปครึ่งแรกของมิถุนาหกสาม พลังงานตัวแทนของคุณเป็น Hermit The Hermit ดูนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ชาวกรกฎ นิ่งเพราะอะไร ถามต่อไม่รอแล้วนะ นิ่งเพราะอะไร อะ เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ในชาวกรกฎหลายๆคนในหลายๆคู่นะคะ อาจจะมีการห่างกันสักพัก ห่างกันสักพักนะจ๊ะ นะ เก้าดาบ ห่างกันสักพักจริงๆอะไร น่าจะมี ปากเสียงกันมาก่อนหน้านี้นะนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่ต่างคนต่างให้เวลากับตัวเองในการเคลียร์กับตัวเอง สอดคล้องไหมอะ The Moon เกิดอะไรขึ้นกับชาวกรกฎในช่วงลูปครึ่งแรกของมิถุนา Magician อาจจะไปแบบส่องสืบแล้วไปเจออะไรบางอย่าง ชิดแชทไลน์ Facebook Instagram นะจ๊ะ ไปส่องไปสืบแล้วไปเจอไปโป๊ะอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้นะคะ มีการห่าง มีการบล็อก มีการ หนึ่งไม้เท้านะคะ อีกสักใบแล้วกัน ชาวกรกฎ พลังงานค่อนข้างที่จะ นิ่ง มีใครบางคนบริหารเสน่ห์กับคนที่ออฟฟิศ งาน เงินนำพา มือที่สามเข้ามา ทำให้ มีการบล็อก มีทำให้มีการห่าง ทำให้มีการแบบ ตอบไลน์ช้า ไม่รับโทรศัพท์นะคะ ไม่อ่านไลน์ ไม่ตอบนะคะ หรือหายไปเลย แบบไร้เหตุผล ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวแม่มดจะขยายพลังงานให้นะคะสำหรับชาวกรกฎที่มี relation ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎที่มี relationship Princess of Arrows มีการไฟกันในแง่ของคำพูดนะคะ มีการยื่นคำขาดนะคะ เก้าไม้เท้า มีการบล็อกเทหันหลังหักดิบให้กับใครบางคนที่ ไม่ซื่อสัตย์ Eight of Cups มีใครบางคนหักหลังใครบางคน มีการบริหารเสน่ห์นะคะ มีการ เขาเรียกว่าทำอะไรลับหลังบางอย่างที่ทำให้ ข้างใดข้างหนึ่งจะต้องเสียใจเจ็บใจนะคะ พลังงานนี้อาจจะเป็นคนที่คุณกรกฎมี relationship อยู่ หรือเป็นชาวกรกฎที่ไปเป็นผู้กระทำ ซะเองก็ได้นะคะ แอบไปซุกซนนะว่าง่ายๆนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ คนที่รักเราเขาจะไม่ทำร้ายเราอะนะ เช็ค ถามจักรวาล Pay attention to your red flag แม่มดมองว่าพลังงานเนี้ยน่าจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว ความหมายคือเขาอาจจะเคยทำแล้ว แล้วก็ทำอีกนะคะ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ อืม separation มีการแยกจริง มีการเทจริงนะคะ อาจจะเป็นการเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีนะคะ ก่อนที่จะเข้าลูปของ Birthday ของชาวกรกฎก็ได้นะคะ Engagement เออ ชาวกรกฎหลายๆคนเนี่ยอาจจะ เคยคิดที่จะ ลงหลักปักฐานกับคนนี้เลย แต่ทีนี้ว่า บางทีเนี่ยพลังงานอาจจะเป็นในลักษณะของ คุณไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของ หรือมีคนที่ เป็นมือที่สามเข้ามาแทรกแซงพลังงานของคนที่เป็น คุณกรกฎและคนที่คุณมี relationship อาจจะเข้ามาทางคนของคุณหรือเข้าทางคุณกรกฎเอง ก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ แต่มันมีลักษณะของคนที่มีคู่อยู่แล้ว แล้วมีใครเข้ามาแทรกนะคะเนี่ยแหละคือพลังงานที่ทำให้เป็น hermit block นะ เพราะฉะนั้นก็คือคนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะสำหรับชาวกรกฎที่จะมาปรึกษาแม่มดซาร่าว่าอยากรู้ว่าเขาคิดอะไร เจตนาคืออะไรตอนนี้เขาอะไรยังไงแล้ว อยากรู้ dark side ของเขานะ ติดต่อติดต่อผ่านเพจแม่มดซาร่านะคะ ตรงนี้หรือ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะคะ แม่มดใช้เฉพาะรูปกับชื่อเล่น แม่มดอ่านพลังงานจากรูปเท่านั้นไม่ได้ใช้อย่างอื่น ลองเข้าไปอ่านรีวิวในเพจแม่มดซาร่านะคะ ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มเป็นร้อยร้อยรีวิว ขอบคุณ เจ็ดหมื่น เอ้ย เจ็ดหมื่นสี่พัน subscribe ใน ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปที่คุณดูอยู่นี้นะคะ แม่มดจะเช็คด้วยไพ่แม่มดซาร่าซึ่งสำรับนี่แหละ ที่เป็นสำรับที่ทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้ม เพราะเป็นสำรับที่แม่มดสามารถสื่อสารกับครูบาอาจารย์ของแม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ขอทราบพลังงานของชาวกรกฎที่มี relation อยู่ในตอนนี้ มันมีการคบซ้อนมาระยะหนึ่งนะคะ ของใครบางคน อย่างที่บอกอะคนมีเจ้าของ คนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ คุณกรกฎนะ คนที่ใช่ต้องเจอในเวลาที่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นแม่มดมองว่าถ้าเขาทำให้คุณเหนื่อย เขาทำให้ เขาเรียกว่าอะไรต้องพยายามนะ แล้วก็ มันมีแต่ น้ำตาเช็ดหัวเข่าเพราะนั้นแม่มดมองว่าถึงเวลาแล้วที่ชาวกรกฎต้องกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็เป็น new normal นะจ๊ะ คน คนกรกฎแต่ ในรูปแบบใหม่นะคะ คิดใหม่ทำใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นแม่มดอยากจะให้ลอง ทำอะไรที่ถูกต้องและในที่สุดจะถูกใจนะจ๊ะชาวกรกฎ ในพลังงานทั้งหมดนี้อาจจะเป็นคุณกรกฎที่เป็นผู้ไปกระทำกับผู้อื่นไว้ก็ได้นะคะ เอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวกรกฎที่มี relation ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวกรกฎที่โสดนะคะ คนโสดนะเกิด ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ เช็คพลังงานของชาวกรกฎที่โสดในช่วง loop ครึ่งแรกของมิถุนาหกสามกันว่า พลังงานของคุณใน อี พี นี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎที่โสดนะคะ ในช่วง loop ครึ่ง แรกของมิถุนาหกสามนะจ๊ะ เอาล่ะ Seven of Wands คุณได้เหมือนกันนะ สองใบนะคะ เจ็ดไม้เท้าสองใบ มีการไฟ มีการทะเลาะ มีการบล็อกนะคะ พลังงานในจักรวาลนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวที่แม่มดบอกนะ เพราะฉะนั้นก็ เวลาที่เราทำอะไรไว้นะ แม่มดจะบอกได้เลยว่า จักรวาลจะบอกพลังงานที่ตรง และมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ใครทำอะไรก็ย่อมได้รับผลนั้นนะคะ แม่มดพูดไม่ทันขาดคำ Hermit คุณได้ Hermit เหมือนกันอีกแล้วนะคะ เป็นอย่างนี้ทุก อี พี ทุกราศีและลัคนาเลยนะจ๊ะ ตามนี้นะคะ จักรวาลไม่เคยโกหกอย่างที่แม่มดบอกนะ เอาล่ะ เช็คต่อ หนึ่งถ้วย จักรวาลไม่เคยโกหกตามที่แม่มดบอก คุณได้หนึ่งถ้วยทั้งสอง พลังงานทั้งคนโสดและคนไม่โสด แม่มดเดี๋ยวนี้ชักจะเฮี้ยนใหญ่แล้วนะ รีวิวจริงๆแม่มดว่าแม่มดดูขมังเวทหมดแหละ แต่ว่าบางทีก็นะ ยังไงลองเข้าไปอ่านรีวิวดูนะคะว่า ก่อนที่จะส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นมา ลองเข้าไปอ่านรีวิวดูก่อนก็ได้ว่ารีวิวแม่มดเนี่ยเขาเขียนให้แม่มดยังไงกันบ้างบรรดา ลูกค้าของแม่มดนะ เจ็ดถ้วย ตอนนี้คุณกรกฎที่โสดเริ่มมองหา choice ใหม่ๆ เริ่มมองหาเป้าหมายในชีวิตใหม่ๆนะคะ เหนื่อยเหลือเกินนะที่ผ่านมาแม่มดรับพลังงานคุณเหนื่อยจริงๆนะคะ แสดงว่ามีคนเข้ามาขายขนมจีบแน่นอน Awakening ใครเอ่ย เช็คต่อ Ace of Arrows คนเก่าๆแน่นอนนะคะ ดีไซน์ พลังงานของคนเก่าๆนะที่จะกลับมาคืนดีกลับมาเคลียร์ หรือว่า พลังงานคนเก่าๆ มีความเป็นไปได้นะคะ หนึ่ง พลังงานคนเก่าๆ สอง อาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ คุณกรกฎดูเหมือนกับว่ายังไม่ได้เปิดใจอะไรมากนักสำหรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในช่วงลูป อี พี ยี่สิบหก นี้นะคะ Past Life Relationship เป็นคู่ในอดีตชาติด้วยนะคะ นี่ไง True Love พลังงานใหม่ๆก็มีนะคะ True Love Past Life Relationship Romantic Feeling คนโสดเจอคนใหม่ๆแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นอย่าให้คนที่ไม่ใช่มาขวางประตู เปิดรับพลังงานคนใหม่ๆดีกว่ากรกฎจ๋า ยังไงเนี่ยในช่วงลูปก่อนที่จะเข้าพลังงาน birthday ของคุณเนี่ย มีเกณฑ์มีอะไรดีๆเข้ามานะจ๊ะ ได้ลาภเป็นสองเท้าหรือเปล่านะจ๊ะ ยังไงแม่มดขอให้คุณได้เจอ past life relationship true love romantic feeling มีโอกาสที่ได้เจอคู่ในอดีตชาตินะจ๊ะสำหรับกรกฎที่โสด สำหรับกรกฎที่โสดนะคะ และอยากจะมาปรึกษาแม่มดซาร่าว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ ใช่หรือเปล่านะคะเขามีเจตนาอะไรเขาคิดยังไง dark side เขาคืออะไรเขามีใครที่หมกเม็ดซ่อนเร้นอยู่ไหม ติดต่อผ่านเพจแม่มดซาร่าหรือ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะจ๊ะ แม่มดจะถามด้วยไพ่แม่มดซาร่าที่สำรับนี้แหละ ที่ทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้มนะคะ ถามจากครูบาอาจารย์ให้นะคะ ลองเข้าไปอ่านรีวิวในเพจแม่มดซาร่าซึ่งเป็นร้อยร้อยรีวิวเลยนะจ๊ะ ว่าแม่นวัวตายควายล้มเนี่ยที่เขาเขียนให้แม่มดเป็นแบบไหน อ่านแล้วก็สนุกดีนะ แล้วก็ ขอบคุณ เจ็ดหมื่นสี่พัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทั้งในเพจและในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ เอ่อคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะ ชาวกรกฎที่โสด มีการมาคุยมาเคลียร์นะคะสำหรับคนเก่าๆด้วย หรือมีการเจรจาสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆด้วยนะคะ คนกรกฎบางคนอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ในการที่จะเปิดใจนะคะ พลังงานคนเก่าๆเนี่ยจะเป็นพลังงานหนึ่งนะคะ แล้วก็มีพลังงานคนใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าใครบางคนที่ยังตัดไม่ได้อาจจะมีการย้อนกลับมาของพลังงานเก่าๆ ซึ่งเป็นเขาก็คงเป็นคู่เวรคู่กรรมโกโบริอังสุมาลินกับคุณกรกฎนะหนึ่ง สองเป็นพลังงานของคนใหม่ๆ แล้วก็เป็นคู่ในอดีตชาติเช่นกันนะคะ คู่กรรมขาวมีวิบากขาว คู่กรรมดำมีวิบากดำ คนที่รักเราจะไม่ทำร้ายเรานะคะ แล้วก็คนที่รักตัวเองเท่านั้นที่จะได้เจอคนที่ดีพอและพอดี นะคะ นี่คือพลังงานของชาวกรกฎในช่วงลูปก่อนที่จะเข้า birthday ของคุณนะคะ ยังไงเรามาติดตามพลังงานกันต่อนะคะ ในครึ่งหลังของมิถุนา อี พี ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย see you ชาวกรกฎ